ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงที่ว่าอยู่ไกลบ้านนะ เราไม่มาประมาณ 4 วัน เข้าวัน 5 วันแล้วมั้งเนี่ย ก็มาลุ้นกันวันนี้ว่า นี่ หน่อไม้เหลือนะทุกคน หน่อไม้เหลือ อันนี้จะกะว่าจะไว้ลำยาวขึ้นมาด้วย ปรากฏว่าไม่มีโจรมา เดี๋ยวเราไปดูอีกกอหนึ่งกันดีกว่าเนาะ นี่ อันนี้เห็นไหม นี่แหละที่ลงคลิปสอนโจรไป เห็นไหมทุกคน นี่ นี่ตาบน อันเนี้ยเขาจะเป็นหน่อ แต่อันเนี้ยต้องมาลุ้น ถ้าเราไม่ได้แต่งออกก็คือ ถ้าเป็นหน่อมาซ้อนก็ถือว่าเราโชคดี แต่นี่ที่จริงเนี่ย นี่เห็นไหมนี่สองข้างนี่ นี่ตาหนึ่ง นี่ตาหนึ่ง ที่จริงเอาไว้แค่นี้ก็พอ เพราะส่วนใหญ่แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นกิ่ง กิ่งเนี่ยมันจะเป็นกิ่งใหญ่อะ มันก็จะขึ้นมาเต็มกอ โอเค เดี๋ยวไปดูกันอีก หน่อไม้เราเหลือทุกคน หน่อไม้เราเหลือ เฮ้ย แสดงว่า 5 วันนี้ พี่โจรก็น่าจะหยุดเหมือนกันนะ คิดว่า นี่มาดูกอนี้กันเลย โอ้ เห็นไหม ตะมุตะมิเต็มเลย แสดงว่าวันหยุดยาวนี้พี่โจรก็น่าจะหยุดงานเหมือนกันนะ <laughs> หรือว่ากำลังเรียนวิชาอยู่ก็ไม่รู้ ย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆที่เราลงให้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ หน่อไม้เราเหลือนะทุกคน หน่อไม้เราเหลือ วันนี้เราจะได้ตัดหน่อไม้กัน <laughs> แบบได้เต็มๆ นี่เหลือทุกกอ เหลือทุกกอ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้ กิ่งตอนก็รากสวย นี่ แต่เขาก็มาขโมยแค่หน่อนะ เขาก็ไม่ได้ขโมยกิ่งตอนบนต้นไปก็โอเคแล้วล่ะ ก็ถือว่าเอื้อเฟื้อกันเนาะ หลายคนก็บอกว่าให้เขากินไปเถอะนู่นนี่นั่น แต่ว่าแบบต้องออกตัวก่อนเลยนะว่า เขาไม่ได้กินเฉยๆทุกคน เขาแบบ <laughs> คิดว่าน่าจะไปแกงขาย หรือไม่ก็ไปวางขายแหละ เพราะว่ามาแต่ละรอบก็คือมันจะหมดเลยไง ถ้ารอบที่เขาเข้ามาคือเขาจะเอาหมด จะไม่เหลือให้เราเลยนะ ต้องออกตัวก่อนว่า หลายคนบอกว่าจะหวงไปทำไม จริงแล้วก็ไม่ได้หวง แต่มันก็ต้องแบบ มันก็เกินไป เขาไม่ได้เอาแค่กินไง น่าจะเอารถมาขนไปเลยอะ ก็เห็นอยู่ว่าหน่อไม้เราเยอะขนาดไหนเนาะ ก็ประมาณนี้ วันนี้เราได้ตัดหน่อไม้แล้วทุกคน โอเค น่าจะได้ทำคลิปตามเป้าหมายที่เราวางแผนไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายคลิปอื่นๆลงมา วันนี้คือพี่โจรหยุดจ้ะ นักขัตฤกษ์ <laughs> โอเคเพื่อนๆ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ